สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น Deck Profile คาตานะเวิลด์นะสายเทพไฟฟ้านะครับ หรือว่าอาม่านั่นแหละอามาเทสึที่ทุกคนรอคอยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใน deck เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะอ่ะรอบนี้ขออนุญาตอธิบายเป็นตัวไอเทมก่อน เพราะว่าตัวไอเทมเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวหลักในการเล่นของ deck เนาะก็เลยมาอธิบายให้เข้าใจก่อนไอเทมเนี่ยนะครับมันบอกว่าเมื่อเริ่ม main phase ของแต่ละฝ่ายเนาะเราจะสามารถนำเทพไฟฟ้าที่เป็นไซส์3 1ใบจากมือเนี่ยมาวางทับตัวมัน แล้วการ์ดที่วางเนี่ยจะถือเป็นไอเทมจนกว่าจะออกจากสนามนะครับก็คือประมาณว่าเราใส่ไอเทมอยู่ แล้วทุกครั้งที่เข้า main phase ของเราหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราก็จะเอาไซส์3เนี่ยมาวางเป็นไอเทมแทน มันก็จะได้รับแบบ skill อะไรอย่างเงี้ยของไซส์3เนาะก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็มันบอกว่าเมื่อจบ turn ของแต่ละฝ่าย ถ้ามันตัวเองอยู่ใน soul ของไอเทมนะมันจะเด้งไอเทมใบนั้นนะครับขึ้นมือนะอย่างเช่นมีอย่างนี้มันก็จะเด้งขึ้นมือทุก turn แล้วทุกครั้งที่เริ่ม main phase มันก็จะเอาไซส์3มาแปะนะฮะหมายถึงว่ามันจะสามารถรีไซส์3กลับได้ แล้วก็ลงมาแปะเป็นไอเทมได้ทุก turn นั่นเองเนาะเข้า main phase ของฝ่ายตรงข้ามมาแปะ จบ turn ฝ่ายตรงข้ามเอาขึ้นมือ เข้า main phase เราแปะ จบ turn เอาขึ้นมือ มันจะสามารถเปลี่ยนตัวเล่นได้เนาะ อย่างเช่น บางตัวเก่งในขารุก เราก็จะเอานำมาแปะใน turn เรา บางตัวเก่งในขารับ ก็จะเอามาแปะใน turn ตรงข้ามประมาณนี้สามารถเปลี่ยนตัวที่จะลงมาได้เนาะ การ์ดนี้ในสนามแล้วก็ไอเทมที่มีตัวนี้อยู่ใน soul มันจะไม่สามารถถูกทำลายได้เนาะ แล้วก็การ์ดใบนี้ที่อยู่ใน soul ของไอเทมเนี่ยจะไม่ถูกยกเลิกความสามารถด้วย ดังนั้นก็คือเราเข้าร่างปุ๊บก็จะค่อนข้างที่จะถึกนะฮะ ก็ใส่ไอเทมมา4ใบเพราะว่าค่อนข้างสำคัญต่อ deck มากเนาะอ่ะใส่มา4ใบนะฮะ ต่อมาไซส์3ใบต่อมาจะเป็นอาม่าเลยนะครับ4ใบนะอาม่าเป็น buddy ของเราด้วยนะ มันบอกว่าเคาน์เตอร์เลือกในหนึ่งความสามารถก็คือ charge gauge บวก power 8,000 แล้วได้ double attack กับ heal 2จั่ว1แล้ว shield บวก 4,000 จาก 8,000 มันก็จะเร่งเป็น 12 เนาะดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันอยู่ใน turn ตรงข้ามใช่ไหมเราเข้าร่างมาปุ๊บเราก็ใช้ skill ร่างอะดังนั้นเนี่ย shield มันจะเป็น12,000แล้วยืนใน turn ตรงข้ามคือแบบถือว่าค่อนข้างยืนหนามากนะฮะก็เทคบนอ่ะส่วนใหญ่จะเอามาใช้ใน turn เราเนาะเพราะว่าในขาตีเราจะได้ตี 2 รอบแล้วตี 8,000 ส่วนใน turn ตรงข้ามเราก็ใช้ skill ล่าง heal เลือดนะครับแล้วก็ได้จั่วฟรีแล้วก็ shield หนานั่นเองเนาะก็ใส่มา4ใบเอามายืนได้ด้วย แล้วก็เอามาเข้าล่างได้ด้วยนะฮะใส่4ใบนะครับ แล้วก็จะเป็นซูซาโนโอะ2ใบนะฮะ ซูซาโนโอะเนี่ยบอกว่าจ่าย2 gauge เพื่อลงนะครับแล้วก็แอคนะฮะ เจ็บ1 life แล้วก็เลือกได้2เทคระหว่างจนจบ turn นี้ได้ triple attack กับ penetrate หรือว่าทำลายเวทมนต์และไอเทมบนสนามของคู่แข่งทุกใบนะฮะก็เผื่อเจอเลเวนทินอะไรเงี้ยนะเขาไม่มีดูแลนเดาคุมไอเทมแล้วก็ใช้ skill ปุ้มหายไปทั้งพวงเลยอะไรประมาณนี้นะครับ มี skill เทคบนเนาะถ้าสมมติเราใช้เทคบนก็จะได้บุกหนักนะฮะมันก็ทำได้ถึง9 damage เนาะแล้วก็มี penetrate ตีถึง 10,000เนาะไอตัวเนี้ยจะเอามาเข้าร่างในช่วง turn เรานะครับแล้วก็พอ turn ฝั่งตรงข้ามก็จะขึ้นเป็นอาม่าหรือว่าเป็นอีกใบหนึ่งนั่นเองนะโอเควันนี้ใส่2ใบนะฮะ แล้วก็จะเป็นคนนี้อีก2ใบนะใบนี้บอกว่าจ่าย2 gauge เพื่อลง แล้วก็มี skill counter เลือกได้2 text ระหว่างบิดมอนคู่แข่ง1ใบแล้ว heal 2 life กับเด้งมอน1ใบของคู่แข่งขึ้นมือ แล้วก็ยิงเขา1หน่วย เป็นใบที่เก่งอีกใบหนึ่งเนาะที่เอามาเล่นในขารับได้ดีมากๆ เพราะว่าบาง deck เนี่ยจะเป็น deck ที่แบบอย่างกาก้าอะไรเงี้ยถ้ามันตีเสร็จมันจะแปลงร่างแล้วทำ wave ไปเรื่อยๆเนาะถ้าตัวนี้หยุดตั้งแต่ร่างแรกได้ คือมันหยุดได้เรื่อยๆแบบมันหยุดได้โดยที่ไม่มี cost เลยนะแบบอ่ะแปะแล้วอ่ะแปะแล้ว แล้วสมมติกาก้าจะอ่ะ attack phase ครับบิดได้เลยนะ ถือว่าเป็นใบที่แบบเก่งมากนะใบนี้ เอามาหยุดได้ค่อนข้างเยอะด้วยเนาะใส่ไว้2ใบนะฮะ แล้วก็จะเป็นไซส์2คนนี้นะครับ คนนี้คือเดริเบิร์กนั่นเองเนาะ มันบอกว่าลงมาเช็ค top 3ใบนี้ขึ้นมือ ส่วนที่เหลือเอาลง drop zone นะฮะ แล้วก็สามารถ call ได้เพียงครั้งเดียวใน1 turn เนาะ เป็นใบฟาร์มหาของอีกใบหนึ่งนะใส่4ใบนะครับ แล้วก็จะเป็นคนนี้2ใบ คนนี้นะครับบอกว่าจ่าย1 gauge เอา top เข้า soul เนาะ ถ้ามีเทพไฟฟ้าใบอื่นบนสนามเนี่ย เทพไฟฟ้าทุกใบจะได้ penetrate ด้วย ตัวเองแล้วก็ทุกใบเลยจะได้ penetrate ฝั่งตรงข้ามที่เป็น deck ยืนกลางหรือว่า move ได้เนี่ย เราก็จะตีทะลุได้เนาะ แล้วมันบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่มันตี ถ้า item เทพไฟฟ้าเรามี soul นะครับ มันจะได้ double attack นะ แล้วก็มันมี move soulguard นะครับ เป็นใบตีที่เก่งใบหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นไซส์0นะฮะใส่ใบนี้ไป2ใบเนาะ ใบนี้บอกว่านำเทพไฟฟ้าจาก drop เข้า soul และจ่าย1 gauge นะฮะ แล้วมันบอกว่า item เทพไฟฟ้าของเราได้รับ power defense บวก 3,000 นะครับ แล้วก็ถ้าเราเป็น life 6หรือต่ำกว่าจิ้ม item บวกคีด้วยนะ แล้วก็มี move soulguard นะครับ มันมี soul ด้วยเนาะ แล้วทำให้อาม่าตอนแรกมันยืน 12,000 มันจะเป็นยืน 15,000นะครับ ก็คือแบบโอ้โห อย่างถึกนะฮะ สมมติเขาลิงตีมาแบบทั้งบอร์ดอะไรเงี้ยเราก็ปาโลไปทีเดียวเลยอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ตัวมันเก่งมาก แล้วถ้าเขาจะตีตัวนี้ต้องตีถึง2รอบมันมี soul นั่นเองนะเป็นใบที่ไซส์0ที่เก่งอีกใบหนึ่งนะ แล้วก็จะเป็นไซส์0ตัวลำของเราเนี่ย4ใบ ใบนี้บอกว่าลง gauge จั่ว เห็นเพื่อนอยู่ gauge จั่วนะฮะเป็นกาแคทนั่นแหละนะฮะคนนี้ โอเคนะครับ monster จะมีเท่านี้นะ ต่อมาเป็นเวทมนต์นะใบแรกเป็นผมเรียกว่าคังงูระแดนนะ แต่ความจริงมันก็คือคังงูระต้อนรับเทพไฟฟ้านั่นเองนะ มันบอกว่าถ้าเราใส่ item เทพไฟฟ้าอยู่นะครับ จ่าย1เลือดชาร์จ3 gauge แล้วก็ดู gauge ทั้งหมด เอา1ใบขึ้นมือที่เหลือเรียงไว้ที่เดิม เป็นใบที่เก่งมาก เพราะเราจะสามารถแยก gauge ได้ด้วยเนาะ นอกจากเลือก gauge ได้แล้วเนี่ย เราจะสามารถที่จะเรียง gauge ได้ว่าใบไหนเป็นใบไหนเนาะ เพื่อเราจะจ่าย gauge ให้ถูกต้องนั่นเองใส่4ใบนะครับ แล้วก็จะเป็นใบนี้อีก4ใบนะ บอนี้บอกว่าเลือกคุณลักษณะก็คือเลือกเผ่านั่นแหละนะครับของการ์ดหนึ่งใบบนสนามและจ่าย1 gauge เนาะแล้วก็ search การ์ดที่มีคุณลักษณะเดียวกับการ์ดที่เราเลือกเนี่ยที่เป็นไซส์3หรือ item ได้ไม่เกิน1ใบขึ้นมือจากกองแล้วใน once per turn นั่นเองนะก็มาหาของเพื่อเราจะจิ้มเทพไฟฟ้าในบอร์ดแล้วเราก็ search อาม่า search ใครก็ได้เพราะ deck เนี่ยมันเป็นเทพไฟฟ้าทาง deck นะฮะดังนั้นเนี่ยเรา search ใครก็ได้ที่เป็นไซส์3หรือ item เนาะเก่งมากนะไซส์4ใบนะครับเป็นใบหาของชั้นดี แล้วก็จะเป็นเวทใบนี้ 3 ใบนะครับ ใบนี้บอกว่าได้ถ้าเรามีเทพไฟฟ้าบนสนามนะครับจ่าย1จั่ว2แล้วถ้าไอเทมเทพไฟฟ้าเรามี soul จะได้จั่วอีก1เป็นจั่ว3นะครับขี้โกงมากพลังจั่วนี่สุดยอดนะฮะแล้วก็จะเป็นใบนี้นะครับขบวนอสูร ซากุระโปรยปลายนะฮะมันบอกว่าจ่าย2 life แล้วก็ได้การนี้ได้เมื่อคู่แข่งไล่เวทมนต์เคาน์เตอร์ยกเลิกเวทมนต์นะครับเวลาเวทมนต์คู่แข่งมีอะไรแบบโกงๆอะไรเงี้ยเราก็ใช้ skill เจ็บปุ๊บแล้วก็ยกเลิกเวทมนต์เขาเราตีแรงๆเขาปาโล่แล้วก็ยกเลิกอะไรประมาณนี้นะฮะใส่ไว้3ใบถือว่าเป็นใบที่ดีเพราะว่า deck เนี่ยมัน heal เลือดได้เยอะดังนั้นเนี่ยไอเจ็บ2 life เนี่ยคือไม่ได้เป็นปัญหากับ deck มากเพราะว่าอาม่ามัน heal ได้ทุก turn นะครับใบอื่นก็ช่วย heal ได้นะฮะแล้วก็จะเป็นเทศกาลเทพไฟฟ้า3ใบนะครับใบนี้บอกว่าเลือกได้2เทคระหว่างนำไอเทมเทพไฟฟ้า1ใบขึ้นมือแบบไม่ต้องจ่าย cost เลยที่อยู่ที่ไล่ปุ๊บหยิบไอเทมนะฮะเผื่อไอเทมไม่ขึ้นแล้วก็เทคล่างบอกว่าเคาน์เตอร์งัดเทพไฟฟ้า1ใบบนสนามเราเนาะเผื่อเราเอาไป stand ตัวตีของเราเนี่ยเพื่อให้กลับมาตีอีกรอบได้ใส่ไป3ใบนะ แล้วก็จะเป็นคนนี้2ใบใบนี้บอกว่าจ่าย1 gauge นะครับแล้วก็นำ monster หรือไอเทมเทพไฟฟ้าเนี่ยรวมกันไม่เกิน2ใบจาก drop zone ขึ้นมือจะเอาของลำอะไรก็ได้ขึ้นมือเลยเป็นใบที่ดีมากนะ แล้วก็จะเป็นตัวของเทพวายุอัศนีนะฮะอุซุอิคาซุจินะฮะก็เก่งมากนะมันบอกว่าไล่ได้ถ้าเราใส่ไอเทมแล้วมี soul อยู่ใน turn นั้น critical ของเทพไฟฟ้าทั้งบอร์ดเนี่ยไม่โดนลดด้วยนะครับแล้วก็เมื่อไอเทมเทพไฟฟ้าของเราโจมตีเนี่ยทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบแล้วก็ยิง1 life ด้วยถือว่าเป็นใบที่ดีมากเพราะว่าสมมติเราแปะซูซานโนโอไว้เราจะตีได้ถึง3รอบดังนั้นเนี่ยก็คือเราจะทำลายการ์ดได้3ใบฟรีๆแล้วก็ยิงได้3 life แบบง่ายๆเลยทำให้ตัวมันขี้โกงมากนะฮะใส่ไป2ใบนะครับ แล้วก็จะเป็นคนนี้4ใบนะฮะ ใบนี้บอกว่าสามารถใช้ได้เมื่อเรามีไอเทมเทพไฟฟ้าอยู่บนสนามแล้วก็มี soul ด้วยนะฮะมันบอกว่าเคาน์เตอร์เลือกได้1อย่างระหว่างจนจบ turn นี้การ์ดทั้งบอร์ดของคู่แข่งจะได้รับ power defense -3,000 และ-1 cri นะฮะก็จากอาม่ายืน 12,000 15,000 อยู่แล้วก็โดนลบพลังไปอีกทำให้แบบแทบจะขยับไม่ได้เลยนะตีไม่เข้าเลยนะแล้วก็เทคล่าบอกว่าทำลายเวทมนต์หรือไอเทมบนสนามคู่แข่ง1ใบเนาะเผื่อไปเจอไอเทมเก่งๆหรือว่าไปเจอเวทมนต์เก่งๆแล้วก็บึ้มทิ้งก็ได้นะใส่ไว้4ใบนะ แล้วก็จะเป็นใบนี้อีกทั้งหมด2ใบนะครับความจริงจะไปใส่3ก็ได้นะมันเก่งมากมันบอกว่าถอด soul ของ monster ของคู่แข่ง1ใบจากนั้นถ้าไอเทมเราเป็นเทพไฟฟ้าและมี soul นะครับทำลายการ์ดนั้นซ้ำไปอีกทีหนึ่งเนาะทำให้เหมือนว่าทั้งโดนถอด soul แล้วก็โดนบึ้มด้วยเนาะทำให้บางทีแบบมี soul เดียวอะไรอย่างเงี้ยกาก้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีดาบคุมใช่ไหมถอด soul กาก้าแล้วก็บึ้มทิ้งตายไปเลยประมาณนี้นะแล้วมันไม่มี cost นะฮะแล้วก็ไล่ตอนไหนก็ได้ทำให้ปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามได้ดีมากอะไรประมาณนี้นะฮะใส่ไว้2ใบหรือจะใช้3ก็ได้นะ แล้วก็จะเป็นใบนี้4ใบ ใบนี้บอกว่าไล่ได้เมื่อมีเทพไฟฟ้าบนสนามกันฮิว2นั่นแหละง่ายๆนะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดสุดเทพนะครับรอยัลทีนะใส่ไป3ใบเก่งมากน่าจะรู้ๆกันอยู่มั้งจ่าย1 gauge แล้วก็เลือกได้3เทคนะฮะแต่ส่วนใหญ่เทคที่ใช้ก็คือจะจบ turn นี้คู่แข่ง call การ์ดได้ไม่เกิน3ใบนั่นเองเนาะเอาไว้หยุดการรำของคู่แข่งเนี่ยกำลังรำมันๆเลยปา Royal T สวนเลยอะไรประมาณเนี้ยนะฮะโอเคใส่ไป3ใบนะเพราะเดี๋ยวนี้ deck รำมันเยอะนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคาตานาเวิลด์นะอ่ะเราลองไปดูว่า deck มันเล่นยังไงความจริง อย่างที่บอกในหลาย ๆ คลิปนะว่า deck มันไม่ได้เล่นยากนะครับโอเค อย่างแรกก็คือเราต้องมีกระดิ่งนะฮะแล้วก็เราจะหาอะไรไปรำก็ได้แหละ ต้นเกมก็คือความจริงเริ่มก่อนจะค่อนข้างได้เปรียบ มันจะเข้าร่างได้เร็วนะฮะถ้าเริ่ม turn 2เราจะเข้าร่างได้ turn 3ไงนะฮะเพราะว่ามันต้องเริ่ม main phase ใหม่ มันถึงจะได้เข้าร่างเนาะจากนั้นเราก็เลือกที่จะสามารถเข้าร่างได้ความจริงถ้าเข้าร่างเพื่อป้องกันเนี่ยจะเป็น2ใบนี้นะฮะส่วนถ้าเข้าร่างเพื่อโจมตีจะเป็นซูซานโอะเนาะสามารถเลือกใช้ได้นะอย่างเช่นฝ่ายตรงข้ามเป็นกาก้าอะไรเงี้ยความจริงถ้าเลือกใบนี้ก็จะดีนะเพราะว่ามันจะบิดได้ทุก turn บิดได้เรื่อยๆนะฮะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างแบบปวดหัวเลยนะฮะหรือว่าจะเป็นอาม่าก็ได้ มันก็แล้วแต่ว่าฝ่ายตรงข้าม deck มันเป็นอะไรเนาะถ้าเลือกป้องกันก็จะเป็น2ใบนี้นะสมมติจบ turn เราตีไปอะไรอย่างเงี้ยเข้า main phase ปุ๊บเราก็แปะนะฮะสมมติเราเลือกเป็นแปะเป็นอาม่านะครับแล้วก็พอเขาออก action ปุ๊บใน main phase อะไรเงี้ยเราก็เคาน์เตอร์ไปเลยนะครับเผื่อเขามีแบบยังกี้ลงมาดึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงส่วนใหญ่ก็จะดึงไม่ได้หรอกเพราะ skill มันโดนยกเลิกความสามารถไม่ได้ทำลายไม่ได้ด้วยเนาะสมมุติว่าเขาออก action ปุ๊บเราก็ counter heal ไปเลยหรือก็ไม่มีอะไรก็ยืน12,000ไป แล้วเราก็จะมีเวทมนต์กวนเขาอะไรก็ตามใจเลยนะฮะจบ turn ยก เข้า turn เราใหม่ก็รอบนี้อาจจะแปะเป็นซูซานโอะเนาะเราสามารถหาอะไรลงไปสู้ได้นะ อย่างเช่นเราถ้าเรามีอาม่าอยู่แล้วอะเรามีอาม่า2ใบเราก็เก็บไว้ใบหนึ่งอีกใบก็ลงไปสู้ก็ได้ มันจะได้แบบตีโหดๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตีเราก็ใช้ skill อาม่าชาร์จ gauge อันนี้เจ็บ1 life อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนตัวที่จะยืนข้างอาม่าอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะฮะอาจจะมีตัวใบหนึ่งนะครับก็เล่นไปเลยนะอาม่าตี2รอบ1 2นะอันนี้ตี1ซูซานโอตี3 1 2 3แล้วก็อาจจะไล่เป็นเวทมนต์งัดซูซานโอขึ้นมาตีใหม่อะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ ส่วนจบ turn แล้วก็เอาซูซานโอขึ้นมือนะครับ แล้วก็พอเข้า main phase ฝั่งตรงข้ามแล้วก็แปะอาม่าใหม่นั่นเองนะ จากนั้นพอเขาออก action ปุ๊บแล้วก็ counter heal จั่ว counter heal จั่วหมื่นตูด12,000 12,000เอ้ยอันนี้ตูด15,000 12,000มันก็ค่อนข้างที่จะหนามากฝั่งตรงข้าม link attack ตีมาแล้วก็ปาโล นะครับจริงความจริง deck มันเล่นประมาณนี้แหละนะครับมันไม่ได้เล่นยากอะไรเลยนะ ก็จบ turn ก็เด้งขึ้นมาใหม่เข้า turn เราใหม่แปะซูซานโอใหม่ แล้วก็เล่นอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะฮะกับคาตานะโบเนาะมันบอกเลยว่าเล่นง่ายมากๆนะมันเน้นแบบว่า control เอาอะนะครับมันก็ไม่ได้เน้นบุกหนักมากนะครับเน้นว่าเราจะสามารถกวนฝั่งตรงข้ามได้แบบทำให้ฝั่งตรงข้ามเขาเล่นยากเนาะเนี่ยอย่างยืน12,000เนี่ยฝั่งตรงข้ามลิงก์ตีมาแล้วก็ยกเลิกก็ได้ หรือว่าเราจะไล่เป็นใบนี้อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่า link attack มา3ใบใช่ป่ะมันก็เหมือนลบไป 9,000 แล้วนะทำให้ damage มันแบบมันอาจจะไม่เข้า12,000ก็ได้บาง deck ที่เจอ shield หนาๆเข้าไปก็สู้แทบไม่ได้เลยครับก็ประมาณนี้เนาะกับอาม่านะความจริง deck มันเก่งมากเลยนะแต่ว่าวิธีการเล่นมันค่อนข้างง่ายมากเนาะก็ประมาณนี้นะครับกับ deck อาม่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
世界の終わりだって時計が止まるその前に、心にきらめいた君と見た未来、希望や憧れを映し出して手を伸ばすよ。